สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งนะคะ ทางตอน วิส ทางตอนใต้ของ เมืองอะไรนะ เมืองตอนใต้ของดาร์มสตัดใช่ไหมอ๋อเดี๋ยว เราค่อยดูกันนะว่าทะเลสาบเป็นแบบไหนสวยงามขนาดไหนนะคะ เชิญชมได้เลยนะคะ ที่เยอรมันนะคะ แล้วนี่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถนะคะกำลังขับรถไปที่เมือง Wiesbüttsee นะคะ ไปที่ทะเลสาบ นะคะ แห่งหนึ่งนะคะ
In 550 Metern halten Sie sich links.
เดี๋ยว ค่อยดูความ งามกันนะว่าเป็นแบบไหนเนาะวันนี้อากาศ ค่อนข้างจะมืดๆนะคะ ไม่มีแดดเท่าไหร่นะคะมีเมฆมีแดดออกมานิดหน่อย แล้วก็เริ่มฝนตกปลายปลายไปเล็กน้อยอ่ะนะคะ เราก็มาเดิน เรากำลังอยู่ในรถนะคะ วันนี้ ในรถกำลังขับไปนะคะ เดี๋ยว เรา จะไปที่ทะเลสาบ
Halten Sie sich links.
ไปดูว่ามีคนมาว่ายน้ำไหมวันนี้ อากาศเย็นๆ แต่ก็คนที่นี่เขาว่ายน้ำได้5 นาที10 นาที เดี๋ยวเชิญชมเลยนะคะ เราก็ดูกันนะคะ
In 300 Metern halten Sie sich rechts.
วันนี้ว่าเป็นแบบไหน เนาะ มาดูว่าสนุกสนานยังไงนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ดูนะคะ ถนนเนี่ยมันถนนเขาดีมากๆเลยค่ะ มี4เลนนะคะ1 2 3 4 4เลนนะ ทางขวาสุดนี่ด้าน รถที่ขับช้าที่สุดก็คือรถบรรทุกนะคะเนี่ยรถบรรทุกนะใช้ความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่ารถบัสนะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ รถที่เร็วที่สุดก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเขาจะขับรถ คนขับรถนั่งอยู่ทางมีพวงมาลัยทางด้านซ้ายอยู่ในรถนะคะ แต่ว่ารถไปนี่จะไปทางด้านขวานะคะ ไปขวามาซ้ายนะคะ ไปขวามาซ้ายนะคะ เลนเขานะคะ แต่เลนเห็นไหมคะสวยเลนใหญ่มากๆเลยนะคะ เราจะขับไปที่ Wiesbüttsee นะคะ Wiesbüttsee ทะเลสาบวิสบุกนะคะ ไปทางตอนใต้ของออฟเฟนบัคนี่นะคะ ตอนใต้ของออฟเฟนบัค ทางไปทาง ทิศทางไปทางเราขับไปทิศทางไปทางมิวนิกนะคะ เดี๋ยวนี้เห็นไหมคะป้ายนะรถบรรทุก ส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะรถที่เร็วที่สุดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดเลยนะคะ เนาะ เอาละเอาชมนี่ซุปเปอร์ไฮเวย์ของเยอรมันนะคะ ซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะถนนใหญ่มากๆเลยนะคะขับรถสบายนะคะ เนาะ แล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ เอาเป็นหอมปากหอมคอก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เรากำลังใช้ความเร็ว140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เห็นไหมคะ ไปเร็วนะคะ ไปเร็วเนาะ แล้วก็ ดูภูเขาวันนี้แดดกำลังออกนะคะ ช่วงนี้เราจะเดินไปที่ Wiesbüttsee Wiesbüttsee นะคะ ทะเลสาบวิสบุกนะคะ นะคะ ตอนนี้แดดเพิ่งออกนะคะ อากาศดีมากๆเลย สวยงามวิวข้างนอกสวยงามมากๆเลยนะคะ เราอยู่ในรถอยู่เนาะ ในรถนะคะ ชมความงามของวิวธรรมชาติตาม ซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแดดกำลังออกก็เลยถ่ายมาให้ดูนิดหน่อยนะภูเขาดูธรรมชาตินะคะ ดูในฤดูตอนนี้ยังฤดูหนาวอยู่นะคะเดือนมกรานะคะเดือนนี้ฤดูหนาวยังไม่มานะคะ
Verlassen Sie die Autobahn in 3 Kilometern.
ฤดูหนาวอยู่นะ คะตอนนี้เรากำลังเข้าถ้ำนะคะ ขับรถเข้าถ้ำนะคะใช้ความเร็ว140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นะคะถ้ำของเยอรมันนี่ก็จะมีเขาเรียกว่านี่ถ้ำ อุโมงค์ใต้ดินนะคะนี่ก็ทำเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะมีแสงสว่างเข้าได้นิดหน่อยแล้วก็เปิดไฟไว้ตลอดเลยนะคะ เข้าถ้ำเข้าอุโมงค์นะคะ ตอนนี้ก็มีอุโมงค์ก็จะมีทางด้านข้างก็จะมีแสงเข้ามานิดหน่อยนะคะสวยงามมากเลยเนาะ ดูอุโมงค์นะคะ สวยงามนะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ ออกถ้ำแล้ว เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ
Verlassen Sie die Autobahn in einem Kilometer.
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไซเลา อยู่ในเขตของอัชชาเฟนบวกของเยอรมันนะคะ ดูนะคะเมืองเล็กๆนะก็มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ แดดกำลังออกนะด้วยดูธรรมชาติในฤดูหนาวกันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะใบไม้ก็ยังไม่มีใบนะคะยังเป็นสีดำๆอยู่นะคะ ใบไม้ยังไม่ผลิด้วย <laughs> มันหนาวอยู่นะคะต้นไม้มันเป็นสีดำนะคะ นะคะยังไม่เขียวนะคะ ฤดูหนาว อากาศ ต้นไม้ยังเป็นสีดำๆนะคะมันยังไม่มีใบเนาะ ดูไหมคะ ละ ดูธรรมชาติใน เมืองเล็กๆนะคะ เมืองเล็กไซ เลา ใกล้อยู่ในเขตดินแดนของจังหวัด อัฟชาเฟนบวกนะคะ อัชชาเฟนบวกนะคะ มีภูเขามีต้นไม้สวยงามมากเลยเนาะดูธรรมชาติ ขึ้นรู้สึกจะขึ้นเขานิดหน่อย ธรรมชาติของ เยอรมันที่เมือง อัชชาเฟนบวกนะคะดิน เมืองเล็กๆไซเลาเมืองเล็กๆนะคะ ดูต้นไม้ดู ธรรมชาติในฤดูหนาวนะคะไม่ตอนปีนี้ไม่มีหิมะนะคะที่นี่นะคะ ที่นี่ไม่มีหิมะตกนะมีมันตกแป๊บเดียววันสองวันมันก็ละลายแล้ว แล้วก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะปีนี้ดีมันปีนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ หนาวแต่ช่วงกลางคืนแล้วก็กลางวันก็อากาศจะอบอุ่นนิดหน่อยถ้ามากกว่า0 องศา <laughs> ไม่มีหิมะตกนะคะ เอาแล้วนะคะแล้วถ้ามีอะไรสวยๆจะเอาถ่ายมาให้ดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาดูหิมะนี่หิมะตกตามภูเขานะคะหิมะตกนิดหน่อยเนาะ ที่ข้างล่างมันอากาศอบอุ่นนิดหน่อยที่นี่หนาวนิดหน่อยนะคะหิมะตกนะคะ ที่เป็นเราขึ้นเขามานะคะพอขึ้นเขาแล้วจะมีเจอหิมะนะคะ หิมะตก นี่คนนี่เขาเรียกรถข้างหน้านี่รถโปรยใส่เกลือนะคะใส่เกลือให้ถนนไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ เห็นไหมคะข้างหน้านั้นน่ะ รถนี่เขาเอาเกลือนะคะ เอาเกลือใส่ไว้แล้วก็โปรยปลายไปตามถนนแล้วก็เวลาวิ่งรถวิ่งแล้วมันจะไม่เป็น น้ำแข็งนะคะเห็นไหมคะนี่รถเกลือโปรยเกลือนะคะ รถโรยเกลือมีน้ำเกลืออยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ ด้านน้ำกระด้านล่างนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวขยายหน่อยเนาะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะนี่น้ำเนาะ นี่เป็นน้ำนะคะเห็นไหม มันมีน้ำเกลือนะคะรถ วอ Winterdienst Winterdienst แปลว่า บริการในฤดูหนาวนะคะรถนะ เขาใส่เกลือไว้ที่ถนนแล้วเวลารถวิ่งนะคะมันจะไม่เป็นน้ำแข็งแล้วก็ไม่ลื่นนะคะ สังเกตนะคะเห็นไหมคะ เนาะ เวลาวิ่งถนนจะไม่ลื่นนะคะ นี่ส่วนใหญ่ยุโรปเยอรมันทำแบบนี้นะคะ แต่ในขณะที่หิมะไม่หนาเท่าไหร่เนาะ หิมะไม่หนานี่หิมะมี หิมะตกนิดหน่อยนะคะไม่มีน้ำแข็งนิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะบางๆแล้วก็ได้นะคะถ้า หิมะหนาๆโรยเกลือไม่ได้นะคะต้องขูดหิมะออก <laughs> นะคะ เนาะตอนนี้เราก็มาเห็นหิมะที่ตกบนภูเขานะคะข้างล่างรู้สึกไม่มีหิมะค่ะบนนี้มีภูเขานะคะเราขึ้นบนภูเขานะคะเจอหิมะ คิดว่าไม่เจอนี่เจอหิมะนี่น้ำแข็งแล้วเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ เนาะ คิดว่าไม่เจอหิมะมาเจอหิมะแถวนี้ เป็นหิมะมันตกแล้วเมื่อคืนนี้แล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เนาะ ตอนนี้นะคะถ้าใครอยากจะเห็นถนน ของเยอรมันนี่ ตอนนี้เป็นน้ำแข็งมีหิมะตก อยู่ข้างทางนะคะ ถ้าหิมะตกบางๆนี่ใช้ รถโรยน้ำเกลือนะคะไปตามถนนแต่ว่าถ้าสมมติหิมะตกหนาๆนี่ต้องเอา รถมาขูดหิมะออก <laughs> นะคะแล้วก็ถึงจะโปรยเกลือ เดี๋ยวนี้หิมะบางๆเขาใช้วิธีการโปรยเกลืออย่างเดียวนะคะ แล้วคิดว่า ทุกๆคนคงชอบได้ดูหิมะนิดหน่อย <laughs> หิมะที่เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะไม่ใช่จะตกไม่ใช่มันตกมันไม่ใช่ว่ามันจะตกเดี๋ยวนี้นะคะมันตกเมื่อคืนนี้แล้วเรามาถ่ายวิดีโอวันนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ทุกคนคงชอบนะคะ ถ้ามีอะไรสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เอาละ โอ้นี่มีน้ำแข็งเยอะเลยแถวนี้นี่ โอ้น้ำแข็งเยอะเลยแถวนี้ <laughs> น้ำแข็งเยอะเลยเนาะ โอ้แถวนี้มีน้ำแข็งเยอะเลยนะคะ เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะ โอ้ แหมนึกว่าไม่เจอนึกว่าจะไม่เจอน้ำแข็งเจอแล้ว นี่ฤดูหนาวอยู่นะคะ ที่ออฟเฟนบางยังไม่มีน้ำแข็งนะที่นี่มีน้ำแข็งค่ะเพราะว่ามันเป็นภูเขานะคะ โอ้เจอหิมะเยอะแยะเลยแถวนี้ โอ้หิมะเยอะแยะเลยนี่ มอสบอน นี่อาชัฟเฟนบวกนะคะ หิมะแถวนี้เยอะแยะเลย <laughs> ดูสิหิมะเยอะแยะเลยแถวนี้
Neu berechnen.
หิมะแถวนี้เยอะแยะเลย <laughs> โอ้ย อันนี้นะคะ Wiesbüttsee นะคะนี่ Wiesbüttsee นะคะแถวนี้นะ เรียกว่าวิสบุซีนี่นะ
Neu berechnen.
ในเมือง อันนี้เขาเรียก Wiesbüttsee แปลว่าทะเลสาบนี้นะคะ นี่นะคะทะเลสาบบุส Wiesbüttsee กัชตัต Wiesbüttsee นะคะเรามาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูทะเลสาบเป็นสวยกันจะสวยงามขนาดไหนนะคะเรามาชมกันเลยนะคะ เชิญชมเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้ Wiesbüttsee นะคะที่นี่ นี่เป็นเขาเรียกว่าอันนี้นะ กัชตัด Wiesbüttsee นะคะนี่เป็นเขาเรียกว่านี่เหมือนเป็นอะไรโรงแรมเล็กๆนะคะเนี่ย Wiesbüttsee โรงแรมเล็กๆสำหรับให้คนมานอนพักนะคะนี่ นะคะที่นี่นะคะแล้วก็มีทะเลสาบอยู่ข้างๆนะคะทะเลสาบเนาะ มีบ้านพักของคนนะคะ บ้านพักให้คนเช่าให้คนอยู่นะคะที่นี่นะคะ แต่ว่าทะเลสาบจะสวยงามขนาดไหนเรามาดูกันนะคะ เนาะในฤดูหนาวเนาะหิมะที่นี่มีหิมะตกนะคะ ที่ออฟเฟนบัคไม่มีนะคะแต่ที่นี่มีนะคะภูเขานะที่นี่มีภูเขานะคะ ก็หิมะก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะหิมะเริ่มโปรยปลายนิดหน่อยเนาะ นี่นะคะ โปรยปลายนิดหน่อยนะคะหิมะเนาะ สวัสดีค่ะอันนี้ Wiesbüttsee นะคะเขาเรียก Wiesbüttsee แปลว่าทะเลสาบวิสบุกนะคะอยู่ใน area ของจังหวัดอาชัฟเฟนบวกของเยอรมันนะคะทางตอนใต้ของออฟเฟนบัคหรือตอนใต้ของฟรังก์ฟวร์ตนะคะ ดูลักษณะแล้ววันนี้ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะหิมะกำลังตกนิดหน่อยนะ หิมะตก นิดหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้ทะเลสาบน้ำแข็งวันนี้จะมีคนมาว่ายที่ทะเลสาบน้ำแข็งนี่นะคะ ไม่ทราบเขาคิดยังไงนะคะเขาชอบ อาจจะลงไปว่ายสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เพื่อความสนุกสนานหรือว่า เพื่อให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดี <laughs> เดี๋ยวก็จะดูกันนะคะถ้ามีคนมาว่ายน้ำคงจะได้รูปภาพอะไรสวยๆแล้วก็จะให้เพื่อนมาจะถ่ายมาให้เพื่อนดูนะคะตอนนี้ถ่ายแค่นี้นะคะบริเวณรอบๆทะเลสาบนะคะมีต้นไม้ ที่หิมะกำลังโปรยปลายไปนิดหน่อยแล้วนะคะ นี่รอบๆทะเลสาบเป็นแบบนี้นะคะ ดูความสวยงามนะคะในฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวหิมะนี่อยู่ข้างๆตามผิวดินนะคะ นี่นะคะเห็นนะต้นไม้ก็ ไม่มีใบนะคะเป็นสีน้ำตาลสีดำ นะคะ ดูว่า ลักษณะฤดูหนาวนะคะแล้วมีต้นคริสต์มาสนอกจากต้นคริสต์มาสนะคะจะอยู่สีเขียวนะอันอื่นไม่ค่อยเป็นสีเขียวนะคะ สีดำหมดเนาะเอาละแล้วมีอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ทะเลสาบวิสบุก ซีนะคะคือทะเลสาบวิสบุกนะคะของประเทศเยอรมันทางตอนใต้ของ จังหวัดออฟเฟนบัคหรือว่าทางตอนอยู่ในจังหวัดอัชเฟนบวร์กของเยอรมันนะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้นะคะเชิญชมเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเรามาดูนะคะนี่ทะเลสาบอันนี้นะคะมีน้ำแข็งหนาประมาณ1นิ้ว2นิ้วประมาณ 2-3 นิ้วนะคะจะมีคนมาลงว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าคงสนุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะมีใครมาว่ายน้ำนะ <laughs> อากาศหนาวอย่างนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาดูนะคะตรงนี้นะคะน้ำแข็งตรงโน้นเป็นน้ำแข็งตรงนี้เป็นน้ำแข็งน้ำธรรมดาละลายแล้วนะคะละลายแล้วน้ำที่อยู่ในทะเลสาบนะคะมันก็จะไหลมานะจากที่สูงมาที่ต่ำนะคะนี่ผ่านสะพานนิดใต้สะพานไปนิดหน่อยนะคะ สะพานไปนิดหน่อยนะคะแล้วมีน้ำตกลำธาร เป็นเสียงน้ำตกนะคะเสียงน้ำตกลงไปนะคะลงไปลงไป ทีนี้เป็นเสียงน้ำตกลงไปฮะน้ำเห็นไหมคะ ใต้ลำธารนี้นะคะ ได้ยินเสียงน้ำ นิดหน่อยนะคะเพื่อความ ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะมาจากทะเลสาบนะคะ อันนี้นะคะเป็นลำธารเล็กๆนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวในป่านะคะ นะในป่า ชนบทในป่าเลยนะคะ ดูไหมคะเนี่ยแถวนี้นะคะหิมะโอ้หิมะอยู่นะคะ หิมะโปรยปลายอยู่นะคะ หิมะเริ่มตกไปนิดหน่อยนะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะเขากำลังว่ายน้ำในน้ำแข็งนะคะดูไหมเชื่อไหมเนี่ย เหลือเชื่อในน้ำแข็งก็ว่ายน้ำได้ หนาวหนาวหนาว แต่เขาลงไปแช่นะคะ Es sieht nicht Spaß, warum macht Spaß?
Guck mal da. Das Gleiche seit du.
Ah, oh, ist ja cool.
Da hat mein Kumpel verloren.
Perfekt. Ich schicke ihn gleich mal.
So ist die Auflauf. Gleich nach dem.
เรามาดูนะคะหิมะเริ่มตกใหญ่แล้ววันนี้ตอนกลางคืนด้วยนะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้เริ่มตกใหญ่เลยนะคะหิมะตกเยอะเลยนะคะเอาละเอาให้เห็นกันนะหิมะตกละ <laughs> ขึ้นรถมานะคะตอนกลางคืนหิมะตกอย่างนี้นะคะมาดูหิมะกันนะตกหิมะตกใหญ่เลยนะคะนี่นะหิมะตกเนาะกลางคืนนะคะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะแต่ก็พอเห็นนะคะแค่นี้นะคะ